Call My Lawyers โทรหาทนายฉัน
Daily Laws for your daily life รายการพอดแคสต์ที่จะมาชวนคุณคุยเรื่องกฎหมายเหมือนคุณนั่งคุยกับเพื่อนทนายของคุณเองครับ
ไม่เปิด
โอเค
นะ
อ่ะคุณออฟเปิด
สวัสดีครับยินดีต้อน
<coughs> กูวะ สวัสดีครับทุกผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Call My Lawyers โทรหาทนายฉันวันนี้คุยกับผมภูมิภูมิพงศ์คุณออฟลาเนตและคุณแนทอติชาตินะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณออฟคุณแนทวันนี้คือวันที่สองธันวาสองห้าหกสามถ้าท่านผู้ฟัง
ครับ
นึกขึ้นได้ว่าท่านฟังย้อนหลังจากวันนี้ใช่ไหมครับท่านผู้ฟังอาจจะได้เห็นข่าวแล้วแหละว่ามีข่าวที่เกิดขึ้นในประเทศไทยหลายๆข่าวเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องโควิดที่กลับมาระบาดอีกครั้งจากการเข้าลักลอบเข้าสู่ประเทศในช่องทางธรรมชาติแล้วกัน
ครับ ครับ
ป่ะก็คือที่เกิดขึ้นแต่ประเด็นเนี้ย มันเป็นประเด็นที่ต้องสืบค้นรายละเอียดกันอีกนิดนึงแล้วเราพูดถึงประเด็นที่โคตรฮอตดีกว่า
คือมันยังมีหลักฐานไม่เพียงพอที่เราจะมาเล่าได้ถูกไหม ยังสรุปไม่ได้ไม่ชัด
อ่าคือเรา ใช่เราก็ยังไม่รู้ใช่ไหมว่าเขาหลุดรอดมาได้ยังไงแต่เราขอเข้าในเคสที่เอาจริงๆก็เป็นเคสที่เราค่อนข้างสนใจแล้วแหละครับเพราะมันเกี่ยวกับวงการกฎหมายอีกแล้ว
ครับ
นะครับซึ่งเป็นการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญในเรื่องของท่านนายกเนี่ยที่ยังอยู่ในบ้านพักสมัยที่ตัวเองเป็นอ่าผู้บัญชาการทหารบกอย่างเงี้ย ผิดหรือเปล่าเป็นการรับประโยชน์อื่นใดหรือเปล่าและจะต้องถูกถอดถอนจากการเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยคนที่เท่าไหร่ไม่รู้หรือไม่
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันอ่ะ
ซึ่ง ซึ่งในเรื่องราวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าคุณภูมิเนี่ยได้ ให้ความสนใจและติดตามในรายละเอียดงั้น ขออนุญาตให้คุณภูมิเล่าให้ท่านผู้ฟัง ฟังคร่าวๆหน่อยแล้วกันครับ
ถึงผมจะเป็นคนเล่าเนี่ยแต่รายการนี้มีผมภูมิพงศ์คุณออฟละเนตและคุณแนทอดิชาติดำเนินรายการด้วยกันนะครับอ่ะมาคือเราต้องเริ่มก่อนว่าเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้น เรื่องนี้คือมันเกิดขึ้นว่าอยู่ดีมีพรรคเพื่อไทยคนหนึ่งครับผมไปยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญบอกเฮ้ยนายกนายกเนี่ยมึงอยู่ในอ่าบ้านพักทหารตั้งแต่ตอนที่ตัวเองเป็นผบทบยันตอนเนี้ย
ครับ
เฮ้ย
คุณภูมิครับท่านท่านไม่ใช่มึง
อ๋อ ผมผมพูดถึงในบริบทของพรรคพรรคเพื่อไทยครับผมอันนี้ไม่ใช่ตัวผมนะเล่าเล่าแบบเข้าใจง่ายแล้วกันอ่ะ
ไม่คือพรรคเพื่อไทยเวลาเขาพูดในสภาเนี่ยเขามี
ครับ
ครับ
เอกสิทธิ์
อ๋อโอเคก็คือท่านเนี่ยก็อยู่ในนะใช่ไหมฮะท่านก็อยู่แบบตรงนั้นใช่ไหมท่านก็ยังไม่ยอมออกเพราะว่าท่านยังบอกต่อว่าเฮ้ยท่านนอกจากท่านจะอยู่ในบ้านพักทหารเนี่ยนะที่อยู่ในกรมทหารที่มีการคุ้มกันอย่างแน่นหนาเนี่ยท่านยังได้รับการจ่ายค่าน้ำค่าไฟฟรีอีก
ครับ
อ่ะเขาบอกว่าเฮ้ย
อืม
อย่างเงี้ยตามรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นการรับประโยชน์ทางอื่นใดหรือเปล่าเพราะถ้ามันเข้าสู่การรับประโยชน์ทางอื่นใดจากหน่วยงานรัฐอย่างเงี้ยมีตำแหน่งซ้อนระหว่างที่ตัวเองดำรงตำแหน่งเป็นนายกอย่างเงี้ยก็จะทำให้เขาเนี่ยถูกถอดถอนจากสถานะของความเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
ซึ่งไอ้เรื่อง
ก็คือคุณสมบัติไม่พร้อมนั่นเอง
ใช่ครับคือขาดคุณสมบัติแล้วก็ต้องถูกถอดถอนไปใช่ไหมครับซึ่งคำถามว่าเรื่องอย่างเงี้ยเคยเกิดขึ้นในประเทศไทยมาก่อนไหมเราต้องเท้าความกลับมานิดนึงก่อนว่าสมัยก่อนเนี่ยเรื่องนี้เคยเกิดขึ้นแล้วฮะกับถ้าใครอายุสัก
ครับพรรค พรรคเดิมเนี่ย
ใช่กับพรรคเพื่อไทยแหละเป็นเรียกว่าพรรคร่างสองของเพื่อไทยพอร่างแรกคือไทยรักไทยถูกป่ะ
ครับ
อ่าพรรคร่างสองเนี่ยคือพรรคพลังปะไม่ใช่เว้ย
ไม่ใช่
ชื่อ เออชื่ออะไรนะ พลังประชาชนป่ะ ไม่ใช่พลังประชารัฐ
ไม่ใช่ดิ
เอ้ยอยู่ดีผม
ไม่ใช่ประชารัฐ
ทำไมอยู่ดีผมก็ลืมอ่ะชื่อพรรคพลังประชาชนครับอ่ะ นะครับ เดี๋ยวขอเช็คแป๊บนึง
พลังประชาชนนะถูกแล้ว
โอเคก็คือพลังประชาชนเนี่ยครับตอนนั้นเนี่ยหัวหน้าพรรคก็คือท่านนายกสมัครสุนทรเวชใช่ป่ะอ่ะ
ครับ
ก็คือตอนนั้นเนี่ยก็เขาก็เป็นนายกคนนี้แหละแล้วเขาก็เหมือนทำรายการไว้สองรายการด้วยกัน
เขา ชนะการเลือกตั้งถูกไหม แล้วเขาก็ได้รับดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
อ่าเขา เลือก อ่าเผื่อน้องคนไหนไม่ทันก็ตอนนั้นก็คือพรรคที่สืบทายาทจากทักษิณน่ะ <laughs> เป็นพรรคร่างสองให้สมัครขึ้นแทนอ่ะสมัครก็ชนะการเลือกตั้งได้เป็นนายกเสร็จปุ๊บคราวนี้ประชาธิปัตย์มาเลยยื่นมาคำร้องศาล
ต้องถามต้องถามว่าจริงๆแล้วเนี่ย คุณสมัครเนี่ย ท่านสมัครเนี่ย เขาทำรายการ ชิมไปบ่นไปตั้งแต่ก่อนเป็นนายกหรือหลังเป็นนายกครับ
เขาทำมาตั้งแต่ก่อนเป็นนายกครับอ่าเนี่ยแต่พอเขาเป็นนายกเนี่ยเขาก็ยังทำรายการนี้ต่อมีรายการชิมไปบ่นไปกับรายการ อ่ายกขยงหกโมงเช้าใช่ไหมก็คือเขาทำให้ทางช่องออก on air ทางช่องทีวีนี่แหละแล้ววันหนึ่งเนี่ยพรรคอ่าประชาธิปัตย์เนี่ยเห็นเว้ยรู้สึกว่าเฮ้ยนายกนายกไม่สามารถทำแบบมีดำรงตำแหน่งอื่นเพื่อแสวงหาผลกำไรอย่างนี้ได้ก็เลยไปยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญบอกท่านครับเห็นไหมเนี่ยนายกสมัครเนี่ยที่พูดมากๆเนี่ยตอนสมัยนั้นนะครับผมซึ่งเขาเสียชีวิตไปแล้วด้วยนะซึ่งอันนี้ก็เป็นการเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะ เขาเนี่ย ออกรายการทีวีเนี่ยสองครั้งต่อสัปดาห์เลยนะท่านไปบอกศาลอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บบอกว่าเฮ้ยแล้วเขาเนี่ยเป็นลูกจ้างของบริษัทที่เป็นเจ้าของช่วงเวลาตรงนี้ได้รับงงรับเงินได้ค่าประโยชน์จากการตอบแทนอีกท่านครับ อย่างนี้ ท่านนายกสมัครเนี่ยถือว่ารับผลประโยชน์ทางอื่นใดหรือเปล่าเพราะถ้าใช่เนี่ยเขาต้องหลุดจากตำแหน่งนายกนะครับ อ่ะ
ครับ
คราวนี้สุดท้ายแล้วผมก็ไม่เล่ากันนะเขาสู้รายการสุดท้ายศาลพิพากษามาว่าเฮ้ยนายกนายกเนี่ยสมัครเนี่ยผิดจริง
ครับคุณภูมิขอผมขอแทรกนิดนึง
เป็น
เอ่อคุณภูมิสามารถแบบเหมือน สามารถเล่าให้ฟังได้หน่อยไหมครับว่าบริษัทที่มีการจ่ายค่าตอบแทนเนี่ยมันเป็นใคร หรืออะไรยังไง
อืม เอาผมไม่แน่ใจว่าเราเมนชั่นชื่อได้ไหมอะดิเอา
อ่ามันเป็นไม่ไม่เป็นเป็นบริษัทเอกชนถูกต้องไหม
เราไม่พูดชื่อแล้วกัน อ่าเป็นบริษัทเอกชนคือเอาง่ายๆครับโครงการไอ้สมมติว่ามีอ่ารายการในทีวีใช่ไหมครับไอ้บริษัทเนี้ยมันก็ไปซื้อช่วงเวลาในทีวีฮะไว้
อืม
Airtime
ปุ๊บอ่าไปซื้อ airtime ไว้สองช่วงช่วงแรกก็ออกรายการชิมไปบ่นไปอีกช่วงนึงก็ออกรายการยกขโยงหกโมงเช้าอย่างเงี้ยเสร็จ
อืม
ครับ
ปุ๊บเขาก็เชิญท่านนายกสมัครเนี่ยไปออกรายการคือเขาเป็นคนทำอาหารเก่ง
เพราะว่าเดิมทีอ่ะท่านนายกสมัครเนี่ยเขาเป็นสายชิมอาหาร
ก็เหมือน อืม
วิจารณ์วิจารณ์อาหาร เอาง่ายๆเป็นนักชิม
อ่า ก็คือก็คือไปออกรายการอย่างเงี้ยครับผมดำเนินรายการเองมีการทำเอาอาหารมีการชิมมีการอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเสร็จปุ๊บไอ้บริษัทเนี้ยก็มีการตอบแทนให้กับท่านนายกสมัครซึ่งตอนนั้นท่านนายกสมัครเนี่ยบอกว่าเฮ้ยตามกฎหมายที่ถ้ามีการรับประโยชน์เกิน สามพัน บาทเนี่ยจะถือว่าผิด
ครับ
อืม
เงื่อนไขนี้ท่านนายกสมัครว่าเฮ้ยฉันเนี่ยไม่ได้รับแบบค่าตอบแทนเลยนะที่ฉันได้รับเนี่ยคือแค่ค่าน้ำมันเออสำหรับที่นั่งรถไปเท่านั้นเอง
อืม อืมอืม
แต่เรื่องนี้มันกลับกันครับผมศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาได้มองว่าเฮ้ยไม่ใช่ดิการที่อ่ะเดี๋ยวผมต้องบอกท่านผู้พิพากษาในนั้นมีเก้าคนนะหกในเก้าคนบอกว่าคุณสมัครที่คุณสมัครเนี่ยไปดำเนินรายการเนี่ยโอเคเขาคุณบอกว่าเขาเนี่ยให้เงินอ่าคุณเนี่ยเป็นค่าจ้างถูกปะไอ้เป็นค่ารถถูกปะแต่ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยเป็นลูกจ้างแล้วเพราะว่ามีการตอบแทนไงอย่างสมฐานะที่คุณจะขับรถมาอย่างเงี้ยอ่ะ
อารมณ์ ก็คือเป็นเหมือนเป็นลูกจ้างประจำไปแล้ว
เสร็จปุ๊บ อ่าก็คือเออก็คือแบบเหมือนคุณเป็นลูกจ้างมาออกรายกงรายการอย่างเงี้ยแล้วบริษัทเนี้ยแม่งก็แสวงหาผลกำไรคือไม่ได้ทำฟรีเพื่อการกุศลโอเคถ้าเป็นแบบมูลนิธิการกุศลแบบเหมือนนายกบางคนที่แบบลงไปภาคใต้มีการผัดหมี่นั่งแดกอะไรเงี้ยก็อย่างนั้นก็อาจจะเป็นการที่ดีถูกไหมแต่นอกจากนั้นมันก็นะครับตอนนั้นเขาต้องถอดแมสนะท่าน
ครับ ครับ
<laughs> นอกนอกจากนั้นเนี่ยคืออีกสามคนที่เหลือเขาบอกว่าการที่บริษัทเนี้ยทำรายการชิมไปบ่นไปอย่างเงี้ยและเอารูปของท่านนายกเนี่ยเป็นรูปการ์ตูนเอาหัวไปแปะในรายการถือว่าเป็นการเชิดท่านนายกสมัครเนี่ยเพื่อเป็นตัวแทนในการดำเนินรายการและมีผลประโยชน์ร่วมกันแบ่งปันด้วยกันจึงถือว่าเป็นการมีการผลประโยชน์กันได้รับเงินได้รับชื่อเสียงจากรายการนั้นด้วยการกระทำเนี้ยถึงเป็นการต้องห้ามและทำให้ท่านนายกสมัครถูกคำสั่งศาลให้ออก
อืม
ก็คือนายกสมัครในเด้งวันนั้นอะประกาศเสร็จปุ๊บเด้งไม่เป็นนายกละอืม
ครับ ครับก็คือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมองว่าการรับประโยชน์แบบนี้การเชิดเอานายกออกมาเป็นพรีเซนเตอร์เป็นตัวแทนของรายการเนี่ยเป็นการรับประโยชน์
ครับ อ่าใช่
อืมครับ
ทั้งหมดทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมัน
สาม สามจากเก้านะ
ท่านนายกจะไม่ผิดเลยถูกไหม ถ้าบริษัทเนี่ยเป็นบริษัทที่ไม่แสวงหากำไร
ใช่ครับ คือแต่แต่คือนายกก็พยายามสู้ไง
แต่ถ้าบริษัทที่เป็นบริษัทที่ทำ ขึ้นโดยภาษีประชาชนอ่ะ เหมือนที่เคยมีนายกออกรายการทุกสองทุ่มทุกวัน
ถ้า
อืม
อ่ะผมไม่รู้ว่าเขาได้เป็นเบี้ยประชุมหรืออะไรแต่มันน่าคิดนะฮะเพราะบางครั้งในการที่คุณไปประชุมแทนในหน่วยงานรัฐไปนั่งที่อื่นอย่างเงี้ยอ่ะแล้วคุณได้รับเบี้ยประชุมอย่างเงี้ยถือว่าเป็นการได้รับจาก อะไรหรือเปล่าอันนี้เราต้องไปคิดกันตรงนู้นอีกทีหนึ่ง
ครับ
อ่ะตอนนี้เราจบ part ของนายกสมัครแล้วไอ้ภาพซีเปียย้อนอดีตที่เราเล่ามันก็หายไปแล้วกลับมายุคปกติ ใช่ไหมครับคุณเอาคุณนัท
ครับ
ครับ
อ่ะตอนนี้อย่างที่ผมบอกเพื่อไทยเนี่ยก็เป็นร่างสามของพรรคพลังประชาชน อ่ะพรรคกูเคยโดนแล้วอ่ะนายกกูก็เด้ง ตอนนี้พรรคเพื่อไทยรู้สึกว่าท่านประยุทธ์ท่านเนี่ยทำเหตุการณ์ให้คล้ายกันเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญว่าการที่ท่านอยู่ข้างในอ่า บ้านพักจนถึงตอนนี้ก็เป็นการรับประโยชน์ทางอื่นเหมือนกันและให้ยังให้กองทัพจ่ายเงินให้อีก
ครับ
ค่าน้ำค่าไฟอ่า
ครับ ครับ
ซึ่งศาลตั้งประเด็นมาสองข้อ
อืม
ข้อแรกคือท่านนายกได้รับประโยชน์ทางอื่นไหมถือว่าขาดความคุณสมบัติการเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ ข้อสองการที่เขาอยู่ในบ้านหลังนั้นเนี่ย
อืม
เป็นการประพฤติผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือเปล่า
อืมครับ
อ่ะคุณออฟคุณแนทมีความเห็นเรื่องนี้อย่างไรครับ
ถ้าสมมุติว่าจะไปพูดถึงความเห็นเลยเนี่ยผมว่ามันอาจจะ ข้ามช็อตไปนิดนึง
ครับ
อาจจะต้องอธิบายผลของมันก่อนและเหตุผลของศาลรัฐธรรมนูญก่อน
อ่า ครับ
ครับ ว่าในกรณีของการที่นายกเนี่ยไปอาศัยอยู่ในบ้านพักของ อ่าฐานบกใช่ไหมแล้วก็
ครับ
ได้มีการได้รับการ support ในส่วนของค่าน้ำค่าไฟอะไรอย่างเงี้ยคือผมได้อ่านตัวคำพิพากษาสั้นๆในส่วนของเหตุผลนะครับว่า
ครับ
การที่ จัดหาหรือว่าการให้การสนับสนุนแบบนี้กับบุคคลที่ สร้างคุณงามความดีหรือว่า มีหน้าที่ที่จะต้องบริหารตัวประเทศเนี่ยเพื่อประโยชน์ของประเทศเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการอันสมควรแล้ว
อืม
ซึ่งอันนี้ถ้าสมมติว่าผิดเนี่ยคุณภูมิต้องช่วยแก้ให้ผมด้วยนะครับ
คือไอ้สองพอยต์เมื่อกี้ศาลรัฐธรรมนูญบอกแล้วว่าเอาเราเราก็เรา spoil ตอนจบดิทั้งนั้นนะ
เอ้าไม่เป็นไร spoil ตอนจบได้แต่ไม่ได้เรายังไม่
อ่ะก็คือ
spoil ความเห็นของเราไงครับ
อ่ะทุกคนแม่งรู้ว่าตอนนี้นายกแม่งรอดเว้ยซึ่ง
ใช่
เซอร์ไพรส์ไหม ว่านายกรอด
ก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์ขนาดนั้นแต่ว่า
มันไม่เซอร์ไพรส์เป็นสิ่งที่คาดคิดว่ามันน่าจะเกิดขึ้น
ครับแต่เราอยากมาดูเหตุผลไงว่า
อ่ะคือ ครับ
ท่านศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะวางหลักเรื่องนี้ว่ายังไงแล้วเราเนี่ย ในฐานะนักกฎหมายเนี่ยเห็นด้วย
ครับ
ยังไงหรือว่ามีข้อโต้แย้งข้อสงสัยอะไรยังไงบ้าง
อ่า
อันเนี้ยคือ
คือ ครับศาลรัฐธรรมนูญเขาบอกว่าไม่ขาดคุณสมบัติเพราะว่าอ่ะท่านนายกเนี่ยตอนที่เขาไปอยู่เนี่ยเขามีสิทธิ์แล้วไงคือเป็นบ้านพักผบทบใช่ไหมอย่างที่คุณ
อืม
ครับ
ออฟบอกแล้วกองทัพก็ได้ตาระเบียบขึ้นมาก่อนท่านนายกอีกนะว่าใครที่ทำคุณงามความดีให้บ้านเมืองก็สามารถอยู่บ้านพักของราชการต่อไปได้ซึ่งไอคนที่ออกคำสั่งเนี้ยตอนนั้นเขาก็ติดเหรียญด้วยนะว่าเป็นแบบคุณงามความดีให้บ้านเมืองก็เหมือนตัวเองก็รับผลประโยชน์ดีด้วยแหละก็อยู่มาตลอดเลย
คือ ออกกฎมาเพื่อประโยชน์ของตนเองหรือเปล่า
ไม่รู้คุณ
ประโยชน์ของคนที่ทำคุณสมบัติให้บ้านเมืองอ่า
ครับ
ก็คุณสมบัติถึงไง
ทำให้บ้านเมือง
คุณสมบัติไง
<coughs> แต่ แต่ไอคนเนี้ยแม่งคุณสมบัติแม่งถึงไง
เออ
เออก็เขาบอกว่าสามารถ
มี conflict of interest หรือเปล่า
อ่าไม่รู้อ่ะอันเนี้ยอัน
เพราะในเมื่อคนตรากฎหมายเป็นคนหลีกเลี่ยงนั่นเองอ่ะ เอาจริง
เนี่ยคือสิ่งที่ใช่นี่คือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยบอกว่าเฮ้ยมันเป็น conflict of interest หรือเปล่าเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนหรือเปล่าถูกไหมครับอ่าแต่สุดท้ายศาลออกมาแล้วว่าท่านนายกสามารถอยู่ได้เพราะ
ๆครับ
ครับ
ว่าเนี่ยเขาเคยทำความดีให้บ้านเมืองเหรียญรามาท่านได้ผมก็ได้
ที่เรา ไอ้ที่เราหืออือประโยคเมื่อกี้จบไปเลยถูกไหม
เออจบไปเลยคือคือแล้วมันผิดตรงไหนอ่ะคือ
ครับ เออ
เหรียญรามา
เออ
มาทุกประโยคอะตอนเนี้ยมาทุกคำพูดที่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 เราเคยได้ยินกันมาในข่าว
เออ อ่ะ
แต่แต่สิ่งที่มันเป็นประเด็นอย่างหนึ่งที่ผมอะอยากจะหยิบยกขึ้นมาพูด
ครับ
เมื่อกี้คุณภูมิอะพูดถึงเรื่องสิทธิ์ของนายก
อ่า
ที่ที่เข้าไปอยู่ในบ้านพักเนี่ย
อ่า
อันเนี้ยผมก็ได้มีการ discuss กับคุณภูมิคุณแนทอะก่อนเข้ารายการแล้วว่า
ครับ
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 เอ้ยถ้าสมมุติว่ามันมาพูดกันว่าสิทธิ์ของคนที่จะเข้าไปอยู่ในบ้านพักได้เนี่ยจะต้องเป็นหนึ่งคนที่มี
ตำแหน่ง
คุณงามความดีหรือว่าอ่าได้ทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองถูกต้องไหม
อ่า ครับ
ในกรณีที่สองหรือว่าดำรงตำแหน่งอ่าตำแหน่งที่เขาเรียกว่าไงดีวะระดับใหญ่โตอะระดับใหญ่โต
อ่าอ่าอ่า
ทหารถูกต้องไหม
อ่า
ซึ่งในวันที่ move in เราเรียกว่า move in เข้าบ้านใหม่เนี่ย
คือแตะก้าวแรกมีการสวดมนต์ทำบุญขึ้นบ้านใหม่
แต่ก้าวแรกเราจะ ใช่เวลาเราจะขึ้นบ้านใหม่ของท่านนายกที่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือท่านนายกประยุทธ์เนี่ยมีทั้งสองคุณสมบัติอยู่ด้วยกัน
ครับ อืม
ครับ
เพราะหนึ่งเป็นทั้งผู้บัญชาการทหารบก
ครับ
ครับ
สองคือเป็นผู้ที่ทำคุณงามความดีให้กับประเทศชาติ
อ่าฮะ
เพราะเพราะมีสัญใช่ไหม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อะไรนะครับ
เพราะมีสัญลักษณ์ที่แสดงออกว่าทำคุณงามความดีถูกไหม
ไม่เพราะว่าได้เหรียญมาครับท่านได้ผมก็ได้
อ่าใช่ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่วันนี้ไม่เป็นพี่น้องกันแต่ยังเป็นอดีตผบทบอยู่อ่ะครับคือเขาเคยไปออกรบแหละเอาจริงอันนี้พูดจริงเขาเคยออกรบครับ
ครับ ซึ่ง เออ ครับ
อืม
ครับ ซึ่งในวันนั้นน่ะเขามีอยู่สอง ผมก็จะบอกอย่างนี้ว่าเหตุผลของศาลรัฐธรรมนูญนะบอกว่าในวันนั้นเขาเขามีสอง แล้วมันผ่านช่วงเกษียณหรือลงจากตำแหน่งไปเนี่ย นั่นหมายความว่าคุณสมบัติในการอยู่อาศัยของเขาเนี่ยหายไปหนึ่งข้อ แต่
อ่ะ
มันสามารถนับต่อกันได้
เพราะ
เพราะว่าในวันนั้นน่ะเขามีอยู่สองไง ถึงแม้มันจะหายไปหนึ่ง มันก็ยังเหลืออีกหนึ่งที่จะสามารถใช้สิทธิ์
เออ
หรือว่าสามารถพักอาศัยอยู่ในบ้านพักอันนั้นได้
และไอ้บ้านพักผบทบให้เราพูดถึงเงี้ยมันไม่ใช่บ้านพักแบบ White House นะตอนแรกคุณแนทแบบให้ให้ความเห็นว่าเฮ้ยมันคล้ายๆ White House หรือเปล่าที่แบบว่าโอเคมีบ้านหลังเดียวคุณเป็นประมุขเอ้ยคุณเป็นอ่าคนที่ใหญ่ที่สุดในผบทบไอ้ในทัพบกอย่างเงี้ยทหารบกคุณก็ต้องเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้พอครบวาระคุณก็เก็บกระเป๋าออกแต่ประเทศไทยมันไม่ใช่ไง
อืม
ประเทศไทยคือคุณเป็นผบทบอ่ะก็จะมีการสร้างบ้านให้คุณที่ออกค่าใช้จ่ายทุกอย่างโดยรัฐคุณเข้าไปอยู่ประจำตำแหน่ง
ครับ ครับ
แต่วันที่คุณจะต้องออกอย่างเงี้ยอ่ะถ้าคุณเป็นคนที่คุณออฟบอกอย่างเงี้ยทำความดีให้บ้านเมืองมีคุณประโยชน์ก็อยู่ได้อยู่ต่อไปได้
อืม ครับ
มันกลายเป็นว่าทุกคนที่เคยเป็นผบทบส่วนใหญ่เขาจะเคยผ่านคือคนที่เป็นผบทบคุณออฟถ้ามันไม่เก่งจริงถ้ามันไม่ทำประโยชน์ให้บ้านเมืองจริงมันจะเป็นผู้นำของเหล่าทัพขนาดนี้ได้อย่างไรใช่ไหม
ใช่ครับ คุณภูมิครับ
คนพวกคนพวกนี้แม่งได้อยู่ต่อหมดเลยไม่ต้องพลเอกอะ
ครับ ครับ
พลโทหาก็อยู่กันเต็ม
ก็ ก็มันอาจจะมีตำแหน่งที่มารองรับอย่างเช่นพวกที่ปรึกษากองทัพ หรือว่าที่ปรึกษาทางด้านยุทธศาสตร์
อืม ครับ
something แล้วก็แบ่งออกไปเป็นความมั่นคง อะไรพวกเนี้ย
อ่า
ตำแหน่งพวกเนี้ย มันก็ยังถือว่า เฮ้ย เขายังทำงานคุณงามความดี เขายัง อ่ะ เขายังทำงานให้กับกองทัพอ่ะ แล้วทำไมเขาจะอยู่ไม่ได้
ครับ แต่บางคนไม่ทำงานให้กับกองทัพก็ยังอยู่ได้นะเอ้ยอันนี้ผมไม่ได้แบบกวนประสาทนะคือแบบคือตอนอันนี้เราพูดแบบแฟร์เลยนะตามระบบระบบข้อบังตามระเบียบข้อบังคับเนี่ย
ครับ ไหนคุณภูมิลองชี้มาหน่อยดิใครไม่ทำงาน ว่าไม่มีนะ
คือคือแบบสมมติถ้าตอนนี้คุณเป็นผบทบแล้วคุณทำความดีไปแล้วอะรัฐเนี่ยดูแลเลยดูแลกันยาวๆคุณก็อยู่ได้ยันแบบยันคุณอยากจะออกเองอะ
ครับ
เออ
ก็อันนี้ก็เป็น
ซึ่งก็
อัน อัน อันนี้ก็เป็นประเด็นแรกที่เราแบบ
ครับ
เออ ตั้งข้อสงสัยว่า
แต่
ถึงแม้ว่าคุณสมบัติมันจะเปลี่ยนไปเนี่ย
แต่ขอเสริม ครับขอเสริมนิดนึงคือเรื่องเนี้ยถามว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องแปลกในโลกใบนี้ไหมกับการดูแลคนที่เคยอยู่ตำแหน่งเนี้ยแปลกไหม
เราต้องบอกว่าไม่แปลก เพราะว่าคุณภูมิอ่ะได้ยกตัวอย่างให้ผมฟังแล้ว ถ้าคุณภูมิไม่ยกตัวอย่างให้ผมฟังเนี่ยผมไม่รู้จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ ใช่เหรอครับ
ครับ
ครับ เรื่องอะไรครับ
อ้าวคุณภูมิ คุณภูมิสอนท่านผู้ฟังหน่อย
โอเคก็คือว่า โอเคคือเรื่องเนี้ยเหมือนต่างประเทศก็มีครับเหมือนแบบคุณเคยเป็นประธานาธิบดีอ่ะในประเทศสหรัฐอย่างเงี้ยคือทุกครั้งเนี่ยเมื่อกี้คุณแนทก็เสริมมาด้วยว่าเรื่องเนี้ยบอกว่าเออถ้าแบบเมื่อไหร่ที่คุณ retire จากการเป็นอ่าเป็นอดีตประธานาธิบดีประธานาธิบดีของสหรัฐอย่างเงี้ย
คือคุณอ่ะ คุณอ่ะอาจจะหมดวาระหรือคุณอาจจะไม่ได้รับเลือกในสมัยที่สอง
อ่า ครับเอ้ยอันนี้คุณพูดถึงใครอ่ะ
<laughs>
แต่ใน Twitter เขายังเป็นแบบไอ้นี่นะ
เอ
President ของ
อ
ยู เอส นะ
เออฮะ
อ่าก็คือ
นั่นแหละ
ครับ
เขาอาจจะต้องมีหน่วยบอดี้การ์ดตามติดชีวิตตลอด
เออ ใช่
คือ
ครับ
ไม่ใช่ว่ากลัวเขาไปกระทำความผิดนะแต่กลัวแบบเหมือนข้อมูลรั่วไหลเพราะว่าเขาเป็นถึงอดีตผู้นำประเทศ
อืม ใช่ครับคือในสหรัฐถ้าคุณ
เขาอาจจะเขาอาจจะโดนจับไปแล้ววาดแผนที่การหลุมหลบภัยของประธานาธิบดีก็ได้ถูกป่ะแล้วประเทศที่
อืม อ่า
อืม
ประเทศที่ต้องการประสงค์ร้ายต่อประธานาธิบดีก็อาจจะสังหารประธานาธิบดีได้
อืม นี่คุณแนทนี่คิดแบบคิดไปไกลมากขนาดบริการเขายังไม่คิดถึงขนาดนี้เลยผมว่า
<laughs>
ซึ่งป้าผมว่ามันเป็นประเด็นที่จริงๆมันเขาอาจจะวางแผนแบบนี้ไว้อยู่แล้วว่าเขาอ่ะเคยได้ล่วงรู้ความลับแบบระดับประธานาธิบดีเพราะฉะนั้นนะบุคคลคนเนี้ย
ครับ
จะต้องไม่ถูกจับไปได้ง่าย
เออเพราะว่าเขาอาจจะรู้ว่าแบบปุ่มกดนิวเคลียร์อยู่ไหนอะไรเงี้ยใช่ป่ะ
<laughs>
ๆเออ
คือ ยู เอส ก็บอกว่าอเมริกาบอกว่าเออถ้ามึงเคยเป็นประธานาธิบดี
หรือเขาอาจจะรู้ความลับว่าจริงๆแล้วประเทศอเมริกาไม่มีนิวเคลียร์เลย
อ่า
อืม เป็น new
หรือว่ามี
เออ
normal
สายลับอยู่ที่ไหนบ้างอย่างเงี้ยโอ้โห
อ่าคือ
เออ
เราอาจจะ
สายลับ
เราอาจจะดูหนังกันมากไปแล้วช่วงเนี้ย
ครับ แต่สายลับเป็นชื่อเป็นอะไรที่แบบเราไม่สามารถเปิดเผยได้นะเพราะถ้าสายลับถูกเปิดเผยจะไม่ลับอีกต่อไปครับ
ก็เหมือนเรื่องชู้สาวของคุณภูมิแหละครับ
เฮ้ยคุณแนทไอ้เรื่องเรื่องนี้แม่งไม่เกี่ยวกับเรื่องชู้สาวเลยคุณแนท <laughs> นั่นแหละก็คือจะบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นมันเป็นเรื่องปกติ
เรื่องลับที่ไม่ลับอีกต่อไป
<laughs> เรื่องคือเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องปกติของไม่ใช่เรื่องชู้สาวนะเป็นเรื่องของการที่ provide bodyguard หรือว่าให้ benefit กับคนที่เคยอยู่ตำแหน่งเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติ
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับซึ่งท่านนายกจะอยู่ต่อไปอ่ะถามว่าการออกกฎมาของผบทบเนี่ยมันทำได้ไหมก็ทำได้แต่ประเด็นของท่านนายกมันเกิดขึ้นเพราะว่าเขานั้นอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญที่อ่าอยู่ในระบอบประชาธิปไตยว่าตัวนายกเนี่ยไม่สามารถรับผลประโยชน์ทับซ้อนได้
ครับ
มันก็เลยถูกเรื่องขึ้นมาเสร็จ
แล้วมันซอสตรงไหนอ่ะ
มันมันไม่ได้ทับซ้อนไง
เนี่ย อืม
<laughs> นั่นแหละอ่ะเดี๋ยวเราเฉลยธงตามที่คุณออฟบอกให้จบก่อนเสร็จปุ๊บศาลก็บอกว่าอ่าหนึ่งเขามีสิทธิ์อยู่คุณออฟก็บอกแล้วนอกจากนั้นเนี่ยจะให้เขาอยู่ที่ไหน ในเมื่อบ้านที่เป็นบ้านพักของท่านนายกเนี่ยบ้านพิษณุโลกเนี่ยก็ยังซ่อมไม่เสร็จและนายกคนนี้สำคัญขนาดไหนไปอยู่ข้างนอกกองทัพก็อันตรายเห็นไหมทุกวันนี้ไอเด็กมันเดินมามันชูสามนิ้วเนี่ยนายกก็กลัวชูนิ้วกลางทำไงอีกใช่ไหมครับคือเขาต้องอยู่ในบ้านของแบบในกองทัพอย่างเงี้ยแหละเออ
ใช่เป็นการ เป็นการ เขาเรียกว่าไงนะ เป็นการสำคัญที่จะให้ความคุ้มครอง
อ่ะ
ความปลอดภัยเกี่ยวกับบุคคลที่ทำหน้าที่บริหารบ้านเมืองไง
คนดีขนาดนี้อ่ะไม่อยู่ได้ไง
เออ นั่นแหละ
เออ
ไปรีบไปเถอะคุณภูมิ
ใช่ไหมครับ
เราเน้นเยอะละ
<laughs> ซึ่งซึ่งอ่ะ <laughs> โอเคคือผ่านข้ามพาตรงนี้ไปอ่ะถามว่าอยู่ได้ไหมขาดคุณสมบัติไหมขาดไม่ขาดอยู่ได้และการอยู่ในบ้านพักเนี่ยของอ่าของทหารอย่างเงี้ยมันผิดจริยธรรมที่ตัวเองเป็นนายกไหมคือตามหลักศีลธรรมคุณควรอยู่ในนั้นไหมอ่ะแล้วคุณไปอยู่คุณมีสิทธิ์หรือเปล่าอ่ะ
ไอ้ สองแง่สองแง่ได้สองแง่นี่
สุดท้ายศาลรัฐ ครับ ศาลรัฐธรรมนูญ
อาจจะ อาจอาจจะจำเป็นต้องอยู่ก็ได้ถูกไหมเพื่อความปลอดภัยเพราะช่วงนี้สถานการณ์บ้านเมืองไม่ค่อยดี
เออ ครับ
อืม
แต่ศาลรัฐธรรมนูญเขาไป
จริงๆไม่อยากอยู่นะ จริงๆไม่อยากอยู่
เออจริงๆอ่ะซื้อแบบโอ้ยไม่อยากพูดชื่อไม่เอาดีกว่าคือแล้วล่ะครับอยู่ป่าก็จบแล้ว <laughs> เนอะอ่ะมาพูดถึงตอนรอยต่อตรงนี้กันหน่อยมาคือตรงนี้ครับผมในประเด็นที่สองเรื่องจริยธรรมเนี่ยเขาบอกเลยว่าเฮ้ยไม่ผิดดิผิดยังไงในเมื่อมีสิทธิ์เข้าไปอยู่ตามข้อบังคับที่เราพูดถึงเมื่อกี้เขาบอกสั้นๆแค่นี้จบ
ครับ ครับ
อ่ะคำถามคือคุณออฟคุณแนทมีความเห็นกับเรื่องที่ผมพูดมาเมื่อกี้อย่างไรบ้างครับ
ครับ
ครับ
ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าสมมุติจะให้พูดถึงเรื่อง เอ่อ ประโยชน์แบบเนี้ย ในลักษณะแบบเนี้ย ผมก็ว่าถ้าสมมุติว่ามันไม่ผิดกฎหมายจริงๆ จริงๆแล้วมันก็ไม่ผิดกฎหมายแหละ เพราะศาลออกมาบอกแล้วว่ามันไม่ผิด
ครับ
ไม่ได้ขัดรัฐธรรมนูญ ไม่ได้ขาดคุณสมบัติ
อืม
ซึ่งผมก็คิดว่าถ้าเราไปดูย้อนดูระเบียบของกองทัพเอง หรือว่าตัวรัฐธรรมนูญเองเนี่ย เราก็ต้องบอกเหมือนที่ศาลรัฐธรรมนูญบอกนั่นแหละครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ผิด
ถูก
มันถูกต้องตามกฎหมาย การกระทำเนี้ยเป็นการกระทำที่ถูกต้องตามกฎหมายทั้งหมดนั่นแหละ ด้วยเหตุผลที่ศาลรัฐธรรมนูญให้มา
ครับ
แต่ปัญหาของมันก็คือเรื่องความเหมาะสมในการ
อืม ครับ
ในการ เอ่อ ปฏิบัติหรือว่าในการให้ ให้เหตุผลแบบนี้ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างง่ายๆ อาจจะไม่ใช่ เอ่อ เป็นสิ่งที่มีผลหรือว่าส่งผลกระทบกับตัวคดีนี้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่น ในกรณีที่ก่อนที่จะมีการพิจารณาคดีเนี่ย
ครับ
อดีตผบตบ อดีตผบทบเนี่ย ก็ได้มีการรับรองว่า เอ้ย จริงๆแล้วอ่ะ ท่านนายกเนี่ยอยู่ได้
อืม
เพราะท่านนายกเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญที่สามารถอาศัยอยู่ในเรือนหรือว่าอาคารรับรองของกองทัพได้
โอ้โหเขาทำคุณความดีคุณออฟไม่มีเขาประเทศผ่านวิกฤตไปได้ไง
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องถือว่าเข้าคุณสมบัติตามระเบียบของกองทัพทุกข้อ
ครับ
ที่จะอาศัยอยู่
เออ
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพูดตาม paper ไม่ผิด
อ่าใช่ไม่ผิดแต่เราเคย discuss กันเรื่องเนี้ยเรื่องนิติรัฐอะไรสักอย่างเนาะเรื่องปรัชญาทางกฎหมายเนี่ยว่ากฎหมายเนี่ยเป็น minimal minimum standard ถูกปะเป็นหลักอ่า standard ขั้นต่ำสุดของสังคมที่อยู่ได้อย่างสงบแต่เมื่อกี้คุณออฟพูดถึงความเหมาะสมความเหมาะสมหรือศีลธรรมหรือ moral เนี่ยเป็นหลัก standard ขั้นสูง ซึ่งเราไม่สามารถคาดหวังให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจในความมีความเข้าใจในความเหมาะสมหรือศีลธรรมขั้นสูงที่คุณออฟพูดถึงได้เพราะฉะนั้นเราพูดถึงตามหลักข้างล่างก่อนคุณออฟบอกแล้วไม่ผิดมันไม่ผิดจริงครับเพราะเขาบอกว่ารับประโยชน์อื่นใดอ่ะถ้าผมจะพูดแทนท่านนายกอย่างเงี้ยมันผิดตรงไหนอ่ะอันนี้อันพูดตรงๆคือผมเข้าไปอยู่เนี่ยตอนที่ผมได้เข้าไปอยู่ในบ้านหลังเนี้ยผมเป็นผบทบวันนั้นเนี่ยผมพูดเลยว่าผมเป็นผบทบตอนที่นายกยิ่งลักษณ์อยู่ผมเป็นคนคุมกองทงกองทัพไปสลายการชุมนุมให้อ่าเสร็จปุ๊บไอการทำคุณงามความดีให้บ้านเมืองเนี่ยผมทำจริงๆท่านนายกออกไปสู้รบมาตั้งหลายครั้งมีการฟงการฝึกถามว่าท่านนายกอยู่วันนี้เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ถูกต้องตามที่ศาลรัฐธรรมนูญพูดเป๊ะแต่เราต้องมาตั้งคำถามนิดนึงสิ่งที่เราต้องตั้งคำถามคือตามข้อบังคับกองทัพบกการให้คนที่ทำคุณงามความดีให้บ้านเมืองเนี่ยอยู่ในบ้านพักของทหารได้ต่อไปจนตลอดชีวิตอย่างเงี้ยมันดูฟังดูเป็นเรื่องดีถูกไหมครับแต่ทำไมทุกคนที่เป็นทหารถึงเป็นคนที่ทำความดีให้บ้านเมืองหมดเลยอะ
<laughs> ก็เพื่อความมั่นคงนะครับคุณภูมิ ก็ถือว่าเป็น อ่า ฟังก์ชันอย่างหนึ่งของกองทัพ
ผลตอบแทนที่เอาเลือดเนื้อไปแลกกับความมั่นคงของชาติ
อืม ครับ
ซึ่งตัวชี้วัดอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่เคลียร์พอแบบหมายถึงว่าคือผม
ใช่
คุณจะเคลียร์ไปลบเองไหมล่ะคุณภูมิ
ไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะ ครับ
เออ
ผมเคยบอกว่าชาติที่แล้วเนี่ยผมเป็นทหารเว้ยมีพระพระบอกคือผมตอนแรกผมคิดว่าผมเป็นทหารหรือผมเป็นแบบควายที่เขาขี่แล้วออกไปรบพร้อมกัน
ครับ ครับ <chuckles> ครับ
ครับ
แต่ว่า แต่ แต่ว่าสิ่งที่ อ่า ประชาชนน่ะ อาจจะตั้งข้อสังเกตหรือว่ามีข้อโต้แย้งบางกรณีในการ เขาเรียกว่าไงอ่ะ ให้ความหมายของคำว่าทำคุณงามความดีให้กับประเทศ มันจะมักเกิดขึ้นกับกลุ่มคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
ครับ
ที่เป็นกลุ่มคนชั้นสูง หรือว่ากลุ่มคนที่มีอำนาจ ตำแหน่งใหญ่โต
อ่า
แล้วก็จะ ให้ผลประโยชน์ในแบบแบบเนี้ย กับคนกลุ่มกลุ่มเดิมเสมอเสมอมา
ซึ่ง ครับซึ่งถามว่าทำคุณความดีที่ประเทศเนี่ยผมว่าทหารหลายๆคนเนี่ยถ้าที่ผมรู้จักผมอยู่กาญจนบุรีครับ นะเพื่อนผมเนี่ยเป็นทหารเยอะมากเลยผมมีเพื่อนที่ลงไปภาคใต้ที่แบบตั้งใจทำงานผมมีเพื่อนถึงขนาดที่แบบว่าจบม.ปลายอยากเป็นทหารเลยนะ ไปแบบเป็นสอบอะไรเงี้ยคือคนพวกนี้เขาก็ตั้งใจเป็นทหารเพราะผมเห็นหลายคนมากที่มีความตั้งใจอ่ะแต่เขาอ่ะก็ไม่ได้รับการบอกว่าตัวเองเป็นแบบคนที่ทำความดีให้บ้านเมือง ซึ่ง ไอ้เรื่องพวกนี้ถ้าเขามีหน่วยชี้วัดอย่างชัดเจนอ่ะเออแล้วตอบแทนคนที่ทำดีให้บ้านเมืองอย่างเงี้ย ผมว่ามันก็น่าชื่นชมแต่อาจจะตั้งตั้งคำถามหน่อยว่าเฮ้ย ทำไมสิทธิที่บอกครับมันตกถึงแต่ข้างบนล่ะทำไมฝนตกไม่ทั่วฟ้าล่ะ ถูกปะ
ครับ ใช่ครับ
เออซึ่งถ้าคุณจะตั้งคำถามกับเรื่องนี้คุณไม่ต้องตั้งคำถามศาลรัฐธรรมนูญฮะ เออ เพราะแม่งโอเค เออ นั่นแหละครับอ่ะข้ามต่อไป คำถามต่อไปคือ
ยังมีอีกเหรอ
<laughs> คำ
ยืดอะ
คำ คำถามต่อไปคืออ่ะเนี่ยในเมื่อมีความเห็นอย่างเงี้ยแปลว่าศาลตัดสินออกมาไม่ผิดถูกปะ
ใช่ครับ
ถูกไหม
ถ้าในความเห็นผมก็ไม่ได้ผิด
เออ
อืม
อ่าซึ่งไม่ได้ผิดแต่ถ้าถ้าผู้ฟังอยากฟังแบบลึกๆว่าเฮ้ยไอเรื่องของ conflict of interest เป็นไงเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนึงซึ่งวันนี้ถือว่าเรามาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสรุปเป็นภาษาคนน่ะพูดกันยังไงเหมือนคุณนั่งคุยกับเพื่อนทนายที่เราบอกแล้วเรามานั่งเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าสั้นๆเป็นยังไงนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ
ไม่สั้น
มีใครจะเสริมอะไรไหมครับ
ไม่เสริมแล้วครับไม่สั้นเลยครับ
ครับทีนี้คุณรู้จักทนายคุณแล้วนะครับผมว่าการที่ท่านนายกเนี่ยได้เข้าไปที่ศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่สิฝ่ายกฎหมายเข้าไปเนี่ยและศาลมีคำสั่งเกี่ยวกับท่านเนี่ยมันคืออะไรกันนะไอ้เรื่องที่พูดยากๆเนี่ยสามารถอธิบายให้ฟังง่ายๆอย่างไรกันนะ
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ก็จะชอบ เนื้อหาหรือว่าเรื่องเล่าของพวกเราใน episode นี้นะครับ หากท่านผู้ฟังท่านใดเนี่ยมีข้อสงสัยข้อเสนอแนะ สามารถติชมฝากหาพวกเรา Call My Lawyers ได้ที่เพจ Facebook YouTube หรือช่องทางที่ท่านรับฟังอยู่ในขณะนี้ครับ สำหรับวันนี้ผมออฟลาเนตคุณภูมิภูมิพงษ์และคุณแนทอติชาติ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ